โอ้โห ดูท่าแต่งตัวเขานี่เหลือกินนะฮะ ไหนโชว์หน่อยสิเอออ่ะหน้า เดี๋ยวตกถาดนะลูก ดู โอ้โห โอ้โห ดูครับ ดูครับ เนี่ยสนิมก็คือสวรรค์ของเขาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ WhiteChocoCats นี่ครับ ใครสนใจแมวแดดเดียวไหมครับ นี่ครับ แมวแดดเดียวครับ อ่า นี่ฮะ <laughs> นี่ฮะ อ่ามีตัวใหญ่ตัวเล็กครับ เลือกได้ครับ นี่นี่นี่น้องสนิมหรือชอบตากแดดครับ แมวแดดเดียวครับ นี่ให้เห็นเลยครับว่าตากแดดจริงๆครับ อะไร ตับจะไปยุ่งอะไรกับพี่เขาเนี่ย ดูดู ดูดู นั่นหนอฮะ ดูจะขึ้นไปเหรอจะขึ้นไปเหรอลูก ตุ๊บตับ ตุ๊บตับเอ้ย โอ้ยดูดูครับ โอ้โหสนิม สนิมนี่ชอบมากนะแดดเนี่ยฮะ เดี๋ยวครับแดดดีเนี่ยโอ้โหมา ตุ๊บตับครับตุ๊บตับ ตุ๊บตับ ชอบตากแดด อ่ะไปดูชงชงบ้างครับผม ชงชงครับโอ้โหดูโอ้โหนอน ชงชงหลบแดดหน่อยนะครับ โอ้ยเสริมความหล่อ โอ้โหดูอ่ะดูครับสนิมดู อือหือดู โอ้โห ดูท่าแต่งตัวเขานี่เหลือกินนะฮะ ไหนโชว์หน่อยสิเอออ่ะหน้า เดี๋ยวตกถาดนะลูก ดู โอ้โหโอ้โหดูครับดูครับ เนี่ยสนิมก็คือสวรรค์ของเขาเลยนะครับเวลาเขานอนแบบนอนตรงนี้แล้วก็ตากแดดตรงระเบียงนอนฟังเสียงนกเสียงกาเนี่ยเขาจะเพลิดเพลินเลยดูดูดิครับดูครับ ดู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 ครับดูครับ นี่ พี่สนิมพี่สนิมครับโอ้โห เอาเลย แมวแดดเดียวครับแมวแดดเดียว แมวแดดเดียวครับโอ้โหอ่าไหนดูสิไหน ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอนี่ครับแมวแดดเดียวแมวแดดเดียว แล้วดูทุกตับเด็ก ความซ่าความซ่า จะขึ้นเหรอลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาขึ้นไม่ได้เนี่ยครับต้องระวังตุ๊บตับนะครับ เนี่ยเราจะปีนอย่างเงี้ยไม่ได้ลูก ยังเด็กอยู่ลูกอย่าเพิ่งขึ้นเนาะ เนาะ สนิม นี่ครับหลังจาก แมวแดดเดียวอาบแดดเสร็จแล้วครับ ก็จะบรรยากาศดีๆช่วงนี้เย็นๆก็จะอากาศหนาวหน่อยนะครับ โอ้ ก็ระวังสุขภาพน้องแมวด้วยเนาะเนาะใช่ไหมพี่สนิม พี่สนิมครับ <laughs> พี่สนิมมองอะไรลูกฮะ ดูดิตั้งใจมองมากเลยครับ ไม่มีอะไรครับก็ดูคนอ่ะจะมีคนนะเดินอยู่สนิมก็จะชอบมอง นะครับเนาะ ใช่ไหมสนิม อันนี้ก็ไวท์มอลครับน้องไวท์มอล ไวท์มอลทำอะไรครับลูก แล้วก็ชงชงครับเนี่ยดูสิมองอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ ชงชงมองอะไรลูก โอ้ โหหนูมองอะไรลูก พี่สนิมประจำที่แล้วครับเตรียมจะโดดแล้ว ขึ้นแคทวอล์กไหมลูก พี่สนิมขึ้นแคทวอล์กไหม ขึ้นแคทวอล์กไหมลูก อ่าไม่ขึ้นเหรอ เอ้ ไวท์มอล ไวท์มอลเออ เมื่อกี้ไม่มาตากแดดอะเขาลูกนะ ไม่มาตากแดดอะลูก ขนจะได้หอมๆโอ้ดูดูพี่สนิมขึ้นไปแล้วครับ นี่ขึ้นไปละขึ้นไปละ สงสัยชมนกชมไม้ ใช่ไหมพี่สนิม นี่ยามเย็นยามเย็นครับ กะปิ น้องกะปิ กะปิก็มาฮะ มาชมวิว ตอนเย็นๆเนี่ยเสียงนกนกเหมือนนกกลับรังครับ นะเด็กๆก็จะมานั่งฟังเสียงนก ชมนกพี่มะลิ พี่มะลิ <laughs> พี่มะลิขู่น้องเล็กน้อยนะครับนู่นไปวิ่งไปนู่นแล้ว พี่มะลิ พี่มะลิครับอืมทำอะไรลูก <laughs> เนอะ ไปดีกว่าพี่มะลิบอก ฮะ นี่ครับพี่มะลิ มันนอนเล่นละโอ้ ยามเย็นครับยามเย็น จะมานอนกัน ใช่ไหมพี่มะลิ อ่ะพี่มะลิปิดคลิปให้พ่อหน่อยลูก พี่มะลิ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ฝากแมวจรด้วยนะครับ นี่ ทั้งหมด หกชีวิตนะครับตอนนี้ ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามนะครับ แมวจรนอนคอนโด WhiteChocoCats ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ